สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tealaby นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อ DORONKO WANKO นะคะ เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นน้องหมาปอมๆนะ เป้าหมายก็คือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้บ้านของเจ้านายนั้นสกปรกที่สุดที่เป็นไปได้ <laughs> เอ๊ะ จะจะดีเหรอ ไอ อ่า ครอบครัวสี่นะบวกน้องหมาอีกหนึ่ง ย้ายบ้านเข้ามา หนึ่งอาทิตย์ต่อมา อืม อันนี้คุณแม่ อ๋อ อุปกรณ์ไม่ครบนะสำหรับ ฉลองหรือเปล่า อ่า คุณพ่อคุณลูกออกไปซื้อนะ คุณแม่เหนื่อยหลับไปนะ น้องหมา <laughs> โอ้แค่เริ่มมาก็เลอะแล้วนะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ กลิ่น กลิ่นหอมๆนะ How to splash อ๋อ อาร์ ที อาร์ ที อาร์ ที สะบัด แอล ที คลุกนะ อ๋อ put off ปอม ปอมเมโหมด ปอมเมโหมดคืออะไร มี action มีกระโดดนะ กระโดด อ๋อ ไฮไฮ อ่าอันนี้เมาไปไป เริ่มเลย หารูปวาดที่ซ่อนไว้ <laughs> เริ่มมาก็เลอะแล้วอ่ะ โอ้ดิดิเวล <laughs> แย่ละ แล้วอันนี้คือ อันนี้สะบัดใช่ไหม แล้วถ้าเราไปคลุก โอ้คลุกเพิ่มได้ด้วย โอ้โห ช็อกโกแลตเลย เดี๋ยวนะ โคลนมันงอกได้เหรอทุกคน แบบสะบัดแล้วแบบ มัน มันเหมือนเพิ่มปริมาณคูณสอง สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไร อ๋อ something to eat ไหน เอ้ย อันนะขึ้นจากตรงไหนดี อันนี้ ไม่ถึง อ้าวถึง เฮ้ยแล้วมันมีเงินอ่ะทุกคน แบบอันนั้นคืออะไรค่าซ่อมหรอ ปล่อยยังไงอ่ะน้อง โอ้ โอ้โหน้องน้องจะเอาหม้อไปไหนอ่ะ ตรงนู้นเหมือนมีอะไรให้เก็บด้วยอ่ะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย หืม ฉันไม่ชอบกาแฟนะไม่ชอบกาเฟอีนมีของใหม่มา คุณแม่ไม่ตื่นซะด้วยอะไรอ่ะเนี้ย อ๋ออันนี้ใช้ทำอะไรหรอ นั่นจี ทำอะไร โอ้ วิวิมันมีสีใหม่อ่ะ อุ้ย ชมพู ไป อืม housewarming party อ่ะคือมันเหมือนเป็นงานเลี้ยง งานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อ่ะเออ อันนี้เราโดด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  เอาไปทำอะไร อันนี้ อืม ไอ้ ไอ้ต้องเราต้องสะบัดก่อนเออคราวนี้มีสีขาวด้วย วิอะไรอ่ะข้างบนนั้น อีเนี่ย พูดออนเฉย เอามาใส่เฉย อ๋อ ไอ้ นะนี่คน Do not press อืม การจัดการอุณหภูมิสำคัญนะตอนนี้ค่าความเสียหายนี่หมื่นบาทอะนะทุกคน อ๋อเหรียญอันนั้นเหมือนเอามันมันมีที่ให้วางเหรอ เอ หยิบหยิบอ่า วิ่งวิ่งปุ่มไหนจำไม่ได้อะ เอ่อ นี่อะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย เพื่อนร่วมงานเย้ยเพื่อนร่วมงานที่ขยันขันแข็งระเบิดไปแล้วทุกคนแย่แล้ว น้องมาช่วยทาสีบ้านใหม่ให้อ่ะ อ่า ไอ้ ชะอุ้ยชะ เฮ้ยไอ้ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โหตรงนี้ตรงนี้นี่ นะใครเช็ดถึงก็ก็ก็มาเลย ขึ้นได้อะไรอ่ะผัก อ๋อนี่อะไรอ่ะ อุ้ยใส่ได้อ๋ออันนี้มันของแบบใส่ประดับมา แต่เราจะเอาเหรียญเนี้ยไปทำอะไรก่อน สไลด์ลงมาเจ็บไหมอ่ะ เอ้ยดีดีดีเออ โยโยโย นี่อะไรอ่ะ ปอมมือแมน อ๋อนี่ไงรูปวาดอืม อะไรอะนิว ทำอะไรได้ เปิด ไหนสะบัดอืม โอ้ สะบัดได้ไกลกว่าเดิมนะ <laughs> ว้าย โอ้แล้วมันก็ไปถึงรูปตรงนี้ เอ อืม น้องเครื่องดูดฝุ่นบอกว่า แบบเกินไปทำไม่ไหวอันนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ ยิ่งยิ่งดูดฝุ่นยิ่งเละเดิมหรือเปล่าเนี่ย นี่ด้านหน้า พุทออน อ๋อ ชุดไปงานปาร์ตี้ ไหน ไหนสะบัดตรงนี้ถึงไหม ไม่ถึงเหรอ คุกใหม่ อันนี้ไปไง ไม่ได้ เงียบเงียบ น้องปอม โอ้โหป่านนี้คุณแม่ยังไม่ตื่นเลยนะ ไหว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 หาย ไหนมีอะไรอีกแถวนี้ นี่เนี่ย โอ้มีของเล่นใหม่มาแล้วอะ นิว นี่คือ อ๋อ อุ้ยหมวกช้าง อุ้ยได้สีฟ้าแล้วทีนี้ เอ้ย อุ้ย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  อ๋อ สะบัดสะบัด เอ่ย คลุกฟ้า เออ คลุกสีฟ้า หาทางขึ้นจากตรงนู้นนะ ตรงนู้น ตรงนี้มันยังกระพริบอยู่เลยอะ เราต้อง มันก็ไม่โดนนะ อืม อ่ะ เดี๋ยว คุณแม่ไม่ได้นั่ง ไม่ได้หลับอยู่บนโต๊ะเหรอ นี่ใครอะ ลูก ลูกบ้านนี้คนนึงเหรอ อย่า ไม่ได้ยินอะไรแบบว่าเสียงเหมือนเปียกๆบ้างเหรอ <laughs> โอ้ เละไม่ต้องสืบเลย ตรงนี้ด้วยใช่ไหมให้มันมีแสง อ๋อ นี่ไง เออ ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้เราใส่แล้วใช่ไหม ตรงไหนอีก หมุนกล้องไม่ได้ เมื่อกี้มันให้เราทำอะไรก็ไม่รู้ไง ตรงนี้ป่ะ อ๋อ อย่างนี้ คือถ้าเราทำได้สิบสองอันแล้วประตูนี้จะเปิดใช่ไหม โห นี่ยังไม่ครบสิบสองเลยนะ รู้สึกว่า ซื้อบ้านใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวสีหมด สีหมด อ่า มา ปิง เอ้ย โอ้ มีของให้ใหม่ด้วย ตอนนั้นอยู่ตรงไหนอะ หน้าบ้าน Escape นี่เหรอเข้าได้ เฮ้ย มันต้อง มันต้องมาทาสีก่อน อ่า เอ๊ะ ไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่ห้องที่เราเข้ามาไม่ได้อะ เฮ้ย ตอนแรกเข้ามาไม่ได้ แย่แล้ว เออ แย่แล้ว มา เละ นี่สีใหม่ไหมอันนี้ สีใหม่ไหม สีใหม่ ละเลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว นิดนึง เดี๋ยวเราจะเดินวนไปตรงหน้า ตรงหน้าทีวี ใช่ใช่ใช่ อ๋อห้องนี้ก็ด้วยไหมอ่ะเหมือนมีลายนี่ไง ลายเวทมนต์ นี่มันวงอะไรนะนี่ไงนี่นี่นี่ ใส่ฮะคราวนี้สีอะสีน้ำน้ำเงินนะน้ำเงิน นี่ห้องนี้ด้วยหรือเปล่านี่ไงยังไม่เต็มเอ้ย นี่เดี๋ยว พ่นใส่พัดลม ไม่ต้องเปิดก่อน <laughs> ตรงนู้นเลยเหรอ เฮ้ยหมุนได้แล้วโอ้โห ไกลขนาดนั้นเลย ทำยังไง เดี๋ยว ยังไง โอ้ ยิง นี่ interact นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสีอ่ะสีใหม่สีใหม่ทุกคนสีใหม่ ว้าว ว้าว ว้าย โอ้โหอะไรบ้างก็ไม่รู้นะตอนนี้ โอ้โหพื้นตรงนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะ แน่ เอาล่ะ เมื่อไหร่เราจะหาสุดท้ายเจออะ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ ไม่ไม่ไม่ใช่สีแล้วทุกคนจะเป็นสุดยอดแห่งโคลนนะ วายวาย ได้สีน้ำตาล ไม่น้ำไม่ใช่สีน้ำตาลละอาจจะดูยังไงก็โคลน <laughs> เราก็จะมีของเล่นใหม่มาเรื่อยๆเดี๋ยวอะไรอ่ะ อัญเชิญอะไรมานี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่แล้วมันนี่ไงทางนี้ไปได้ไหม อ้าวนึกว่านึกว่าจะไหลเข้าได้ไม่มีหรอโอ้เสียดายเลย นะนึกว่านี่ไงเราจะเข้าไปข้างในนั้นได้ ไม่มีทางให้เราเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ อืม ใส่ นู่นนู่นนู่น อ้าวใช่ไหมอ่ะ ยาย คุณได้ นี่อะไรอ่ะทุกคน <laughs> รูปปั้นปอมปอม อ๋อ ตอนนี้เราดำปื๋ออ่ะ โอเคเราไป ห้องที่เขาว่าจัดงานเลี้ยงอ่ะเออตรงไหนอ่ะ มูลค่าเจ็ดล้านละควร ควรซื้อบ้านใหม่ที่แท้ทรูนะทุกคน เอ้ย น้องก็ วิ่งได้เร็วเท่านี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยดึงดึงดึงเนี่ย ไป ว้าว ไปครบทุกห้อง น้องน้อง interact เย้ congratulation ใช่ DORONKO WANKO นะคะ จะทำเกมน่ารักน่ารักมาให้เล่นคุณแม่ที่เราเล่นยังไงก็ไม่ตื่นนะ ปอมเมอร์แมน แหม เป็นเครดิตที่ให้เราเดินเองด้วยแม่ น่ารักเลย อันนี้ก็เป็นเกม เล่นเป็นน้องปอมปอมนะแล้วก็ ทำสีให้เลอะบ้านตามใจชอบเราเลยนะ ถ้าใครชอบนะคะสนใจเนี่ยไปโหลดมาเล่นได้นี้ วันนี้มีให้โหลดฟรีนะคะเกมนี้ใน Steam ได้เลยนะคะ ถ้าคิดเห็นยังไงคะถ้าชอบหรือว่ารู้สึกไงกับเกมสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะแล้วก็สามารถกดไลค์ Subscribe แชร์นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะ เกมหน้าวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ